สวัสดีค่ะหลิงนะคะ วันนี้ก็จะนำเอาเทคนิคการท่องศัพท์ง่ายๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ เป็นเทคนิคที่ 2 ที่หลิงใช้ นั่นก็คือเทคนิคการใช้รากศัพท์ของภาษาอังกฤษนะคะ มาท่องศัพท์กัน รากศัพท์ของภาษาอังกฤษขอชี้แจงก่อนนะคะว่าจริงๆเป็นเอามาจากภาษาลาตินนั่นเองนะคะ ก็ง่ายๆเลยคือการที่เรารู้รากศัพท์ของภาษาอังกฤษเนี่ย ทำให้เราสามารถเห็นคำคำหนึ่งแล้วเนี่ยอาจจะสามารถเดาความหมายได้นะคะ ซึ่งตอนนี้อธิบายไปอาจจะไม่เข้าใจเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ วันนี้หลิงเอารากศัพท์ภาษาอังกฤษมา5คำนะคะ แล้วหลิงก็จะใช้คำคำหนึ่งมายกตัวอย่าง แล้วก็เอามารวมกันปุ๊บเนี่ยเราสามารถเห็นเลยว่าจากรากศัพท์เนี่ยเราสามารถพอรู้ได้ว่าคำพวกนี้เนี่ยแปลว่าอะไรนะคะ กลายเป็นว่าเราท่องศัพท์คำเดียว แต่ว่าเราได้อีกประมาณ 4-5 คำเลยเนาะ โอเค คำแรกนะคะ คือคำว่า end ซึ่งแปลว่าทำให้นะคะ in แปลว่าไม่ re แปลว่าโต้ตอบหรือตอบกลับนะคะ pro แปลว่าไปข้างหน้า แล้วก็สุดท้าย inter ซึ่งแปลว่าตรงกลางนะคะ คือคำพวกนี้เนี่ยหลิงจะเอามาประกอบกับคำว่า วันนี้ยกตัวอย่างใช้คำว่า act คำง่ายๆนะคะ act ที่แปลว่าปฏิกิริยา การปฏิบัติ การเคลื่อนไหว อะไรอย่างนี้ การกระทำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอมีคำนี้คำพวกนี้เนี่ยมาอยู่กับคำว่า act เนี่ย มันจะ ความหมายมันจะเป็นเราจะรู้ได้เลยว่า จากคำคำเดียวเนี่ยเราได้อีก 4-5 คำเลยอะค่ะ โอเคนะ
โอเคค่ะ รากศัพท์ที่หลิงเขียนไว้ข้างบนเมื่อกี้ที่หลิงแนะนำให้ฟังไปนะคะ แล้วก็ข้างล่าง โอเค เริ่มจากคำแรกเลยนะคะ inactive คือคำว่า active เนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วนะคะ แปลว่าความเคลื่อนไหวกระตือรือร้น แต่พอมีคำว่า มี in ข้างหน้าปุ๊บ inactive in ที่หลิงเพิ่งบอกไปแปลว่าไม่ ก็เลยทำให้คำศัพท์คำนี้กลายเป็นว่า ไม่มีความเคลื่อนไหว ไม่กระตือรือร้นนะคะ คำที่สอง enact คำนี้เนี่ยคำว่า en แปลว่าทำให้ act แปลว่าการเคลื่อนไหวการกระทำพอ enact มารวมกันก็เลยแปลว่ามีผลบังคับใช้นะคะ คำที่ 3 reaction แปลว่าปฏิกิริยาโต้ตอบการตอบสนอง แล้วก็ อธิบายว่าคำมันขึ้นด้วยว่า re ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น re เนี่ย จากข้างบนหลิงเคยบอกแล้วแปลว่าโต้ตอบตอบกลับ เอามารวมกับคำว่า action ซึ่งแปลว่าปฏิกิริยา ก็ทำให้ คำคำนี้กลายเป็นแปลว่าปฏิกิริยาตอบโต้หรือการตอบสนองนั่นเอง คำต่อไปคำที่ 4 proaction proaction มีข้างหน้ามีคำว่า pro ซึ่งแปลว่าไปข้างหน้า เอามารวมกับคำว่า action proaction เลยกลายเป็นคำที่แปลว่า ในเชิงบุกรุก หรือเชิงรุกนั่นเองนะคะ ต่อไป interact คำนี้มีคำว่า inter อยู่ข้างหน้า แปลว่าระหว่างนะคะ act ซึ่งก็ข้างบนมีคำแปลอยู่แล้ว เอามารวมกัน interact ก็เลยแปลว่ามีปฏิสัมพันธ์ต่อกันนั่นเองนะคะ
เห็นไหมเอ่ย หวังว่าคงไม่ยากเกินไปนะคะ กลายเป็นว่าคำเดียวคำว่า act แล้วก็เพราะว่าเรารู้รากศัพท์อีก 4-5 ตัวเนี่ย กลายเป็นว่าเราสามารถท่องศัพท์ตัวเดียว ท่องได้อีก 4-5 ตัวเลยนะคะ มันก็เป็นวิธีที่หลิงใช้แล้วได้ผลมากๆเลย แต่ก็จะขอชี้แจงนะคะว่าบางทีมันก็จะมีกรณียกเว้นนะคะ ที่บางศัพท์บางคำอาจจะขึ้นต้นด้วยคำศัพท์พวกนี้ แต่อาจจะไม่ได้หมายความมีความหมายที่สามารถแปลได้จากรากศัพท์ของภาษาอังกฤษเลยนะคะ มันก็มีค่ะ แต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็จะสามารถใช้ได้นะคะหลิงมี list เยอะเลยที่มีคำศัพท์พวกนี้อยู่ขึ้นต้นแล้วก็แปลแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงหลิงจะเอาไปโพสต์ไว้ที่ page นะคะของหลิงก็คือ facebook.com/mslinglingofficial นะคะ ก็ลองเข้าไปดูแล้วกัน แต่แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรก็ถามหลิงได้นะคะ แล้วก็ถ้าหลิงผิดพลาดอะไรหลิงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะนี่ก็เป็นเพียงเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่หลิงใช้เองแล้วคิดว่าได้ผลนะคะ ก็เลยอยากเอามาแชร์ให้กับทุกๆคนหวังว่าก็เป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าหลิงจะเอาคำศัพท์ ถ้าอยากได้คำศัพท์พวกนี้รากศัพท์อย่างอื่นอีกก็บอกหลิงได้นะคะ หลิงก็จะเอาไปโพสต์ไว้ได้เหมือนกันค่ะ มีเยอะเลย เยอะมากๆเลยแล้วว่างๆหลิงจะหาเทคนิคอื่นมาแชร์มาแนะนำให้ละกันนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย